น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราว เกี่ยวกับวิธีแก้บ่วงกรรม การผิดสัจจะที่ปิดทางโชคลาภ ทำไมถึงไม่มีโชคลาภแบบคนอื่นเขา ส่วนหนึ่งมาจากการไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่แก้หรือจำไม่ได้ การผิดสัจจะนั้นเป็นกรรมทางวาจาที่ปิดทางโชคลาภ อะไรที่เราควรจะได้จะเลื่อนออกไป หรือได้น้อยมากจากที่ต้องได้ เรียกว่าโชคลาภไม่มีหรือมีน้อย เรื่องนี้หากอยากแก้ไขให้ทำแบบนี้ ถ้าเป็นทางโลก รับปากอะไรใครแล้วให้ทำให้ได้ หรือถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็อย่าให้สัญญากับใคร แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นที่ตั้งใจแล้ว คิดดูแล้วว่าทำได้ แต่มีกรรมมาส่งผลจนทำไม่ได้ ให้ไปแจ้งกับคนที่เราไปสัญญา ไปขออโหสิกรรมเขาให้เรียบร้อย สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณชั้นสูงที่เราไปผิดสัจจะกับท่าน ก็ให้แก้ไขเสีย ขอให้เริ่มจากการสมาทานถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด เป็นเวลา 3 วันเป็นอย่างน้อย แล้วปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ฝึกสติ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา เป็นการแก้ด้วยการปฏิบัติบูชาด้วยหลักแห่งบุญ แล้วให้ไปตักบาตรหรือทำสังฆทานที่วัด แล้วรวมจิต กล่าวอธิษฐานดังนี้ ขอเมตตาเทพพรหมทุกชั้นฟ้า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง เจ้าที่ เจ้าทาง เจ้าป่า เจ้าเขา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ตัวข้าพเจ้าเคยได้บนบานเอาไว้ โปรดเมตตามารับผลบุญนี้ จากที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้ปฏิบัติธรรมนั้น ขอมอบถวายแด่ท่าน ขอถอดถอนทุกคำสาบาน บนบานทั้งหมด ที่เป็นอุปสรรคกรรมทั้งปวง ขอเมตตาให้ท่านทั้งหลายจงรับ และอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ พยายามทำบ่อยๆ แล้วสิ่งที่ควรได้ก็จะได้ตามที่ปรารถนา ถ้าสิ่งที่นำเสนอนั้นช่วยท่านได้จริง ก็ขอให้ท่านช่วยกันบอกเล่าเรื่องนี้ให้มาก เพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์จะได้คลายทุกข์ คนที่ดวงตกจะได้ดีขึ้น และตัวท่านเองก็จะได้บุญกุศลไปด้วย เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หากชื่นชอบเรื่องราวดีๆที่ sasomboon_channel ได้นำเสนอ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ